สวัสดีครับผมนายนพดลสมเท้าตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติอำเภอกระนวน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางยุพาพรคนเยี่ยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ บทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากทาง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ให้จัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ และวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ขออนุญาตนำเสนอสภาพทั่วไปความเป็นมาปัญหาและแรงบันดาลใจ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ สภาพทั่วไปของโรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตบริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่บ้านหนองแวงคูและบ้านป่าชาติ มีพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่ อาคารสถานที่มีความพร้อมและเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ครอบคลุมทุกชั้นเรียน นอกจากนี้ยังมีห้องสมุด และแหล่งเรียนรู้สวนป่าธรรมชาติ ให้กับนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ควบคู่กันไปด้วย สภาพทั่วไปของนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ จะประกอบอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนาและรับจ้าง ชีวิตความเป็นอยู่ส่วนใหญ่ของนักเรียนจะอยู่ในความดูแลของปู่ย่าตายาย ซึ่งเป็นผู้สูงอายุมากกว่าอยู่กับ บิดามารดาที่ส่วนมากจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด การศึกษาในช่วงปีที่ผ่านมาได้เกิด โรคระบาดที่ระบาดไปทั่วโลกคือโรคโควิด สิบเก้า ประเทศไทยก็ประเทศไทยก็ได้ประสบปัญหานี้ได้นี้ด้วยเช่นกัน รัฐบาลได้ออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคต่างๆมากมาย มาตรการหนึ่งที่สำคัญคือการ งดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดการสัมผัสใกล้ชิด เช่น รวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานสอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลและเป็นการแก้ไขปัญหาของโรคดังกล่าว ทางโรงเรียนจึงได้ทำการปรับระบบการเรียนการสอนจากรูปแบบออนไซต์เป็นระบบออนไลน์ ร่วมกับแจกใบงานให้นักเรียนโดยคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชานำไปส่งที่บ้าน การกำหนดตารางเรียน ตารางสอนผ่านสื่อสารสนเทศของโรงเรียน จากการสังเกตการเข้าเรียนแบบออนไลน์และรับใบงานคืน พบว่าการเข้าเรียนของนักเรียนจะผ่านเครื่องมือสื่อสาร เช่นโทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งนักเรียนบางคนก็ไม่มี ต้องยืมจากผู้ปกครอง ผู้ปกครองบางคนก็ไม่มีโทรศัพท์ หรือมีโทรศัพท์แต่ก็ไม่มีระบบอินเทอร์เน็ต ต้องอาศัยเรียนจากนะใบงานที่คุณครูนำไปส่ง พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นว่านักเรียนอยู่บ้าน ก็มีการมอบหมายงานในบ้านให้ทำไปด้วย ผู้ปกครองที่เป็นผู้สูงอายุก็ไม่ถนัดในการใช้เครื่องมือสื่อสาร ส่งผลให้การเรียนการสอนระหว่างครูกับนักเรียนไม่สามารถดำเนินงานได้เต็มที่ขาดความต่อเนื่อง นักเรียนก็ส่งงานช้าขาดความกระตือรือร้นสนใจในการเรียน ในปีการศึกษานี้ทางโรงเรียนก็มีการหยุดเรียน เนื่องจากเกิดภาวะเสี่ยงขึ้น ก็ต้องหยุดเรียนไปทำให้การเรียนการสอนไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควร จากการสังเกตในระหว่างทำการสอน นักเรียนบางคนเกิดภาวะเรียนรู้ช้าอ่านไม่คล่อง อ่านข้ามคำ รวมทั้งมีปัญหาในการแบ่งวรรคตอนในการอ่าน คือจะอ่านรวดเดียวทำให้การวิเคราะห์ในเรื่องที่อ่านผิดประเด็นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่ได้เป็นครูที่ปรึกษา ซึ่งมีนักเรียนที่เรียนรู้ช้า และนักเรียนที่มีภาวะสมาธิสั้นเรียนรวมอยู่ด้วย ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอนจึงได้นำปัญหานี้ไปปรึกษากับผู้บริหารคณะคุณครูในโรงเรียน โดยเฉพาะคุณครูที่รับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย ซึ่งก็พบปัญหาในลักษณะคล้ายๆกัน จึงได้ข้อสรุปร่วมกันว่าควรนำการอ่านเข้าสู่บทเรียน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านของนักเรียน ในส่วนของสาระคณิตศาสตร์ก็ได้นำการอ่านจับใจความข้อความขนาดสั้น เช่นโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ ไปจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องบูรณาการการอ่านสู่การแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ ในรูปแบบ Active Learning เน้นการปฏิบัติกิจกรรมให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน และเกิดการเรียนรู้การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกัน ภายใต้กรอบแนวคิดใครทำอะไรจะหาคำตอบได้อย่างไร ใครในที่นี้ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกมาบอกมาในลักษณะคำนาม เช่น ชื่อคน ชื่อสถานที่ ทำอะไรจะเป็นส่วนที่เป็นจำนวนของสิ่งของต่างๆ เช่นโรงงานแห่งนี้ผลิตสินค้าได้เท่านี้ เกษตรกรผลิตสินค้าได้เท่านั้น ส่วนจะหาคำตอบได้อย่างไรก็คือในส่วนที่โจทย์ถาม ที่ต้องนำมาวิเคราะห์หาคำตอบ ในขั้นตอนแรกก็จะให้นักเรียนได้อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน ในขั้นตอนต่อไปก็จะให้นักเรียนฝึกแยกโจทย์ปัญหาเป็นส่วนๆตามวรรคตอน เพื่อหาว่าในโจทย์นั้นมีใครทำอะไร และจะหาคำตอบได้อย่างไร เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าโจทย์คณิตศาสตร์ส่วนไหนคือส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนไหนคือโจทย์กำหนดให้ หรือโจทย์บอกแล้วนำมาแสดงแนวคิดตามแบบบาร์โมเดล หรือรูปแบบที่นักเรียนคิดขึ้นมา เพื่อแสดงความแตกต่างของสองจำนวนและหาส่วนที่โจทย์ต้องการคำตอบ แล้วนำมาเขียนในรูปแบบประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบแสดงวิธีทำ เพื่อนักเรียนได้มองเห็นภาพและเข้าใจลำดับความคิดในการหาคำตอบได้ดียิ่งขึ้น จึงขอนำเสนอด้วยโปรแกรม PowerPoint ที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนทำให้เกิดแนวคิดในการหาคำตอบ หลังจากที่เรียนรู้เสร็จแล้วก็จะมาประเมินความรู้โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรม Plickers ประมาณ ห้า ข้อ เสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในท้ายชั่วโมง หลังจากสิ้นสุดกระบวนการเรียนการสอนในแต่ละครั้งก็จะมีการประเมินผู้เรียนและรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้บริหารทราบ จากการปรับปรุงรูปแบบการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ ข้าพเจ้าหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้การคิดแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ คิดอย่างเป็นระบบ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถนำไปแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ รวมทั้งนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันด้วย ส่วนการอ่านก็สามารถอ่านได้คล่อง อ่านเป็นประโยค ไม่อ่านข้ามคำ แบ่งวรรคตอนการอ่านได้ถูกต้อง อ่านหนังสือได้เข้าใจและรักการอ่านเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ต่อไป ขอบคุณครับ